I still have your faded Nike sweatshirt. So when you coming back home to the city, streetlights mayhem.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถ่ายนิตยสารจีน
สวัสดี
ซึ่งวันนี้พิเศษมากๆ ก็คือเรามาถ่ายที่ชลบุรี
ใช่ค่ะ เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะคะ ที่พวกเราก็ไม่ค่อยได้มาถ่ายเลยแบบนี้เหมือนกัน คือเป็นเหมือนแบบภูเขาและน้ำและธรรมชาติและเป็ด
มี เขาอันนี้คือเล็กจริงป่ะเธอคิดว่า
นี่ไม่ใช่ทะเลนี่บึง
เล็กเลย LACK
อ๋อ lake
lake yeah lake is
I think it's not a real lake it's a ขุน I think
human make maybe
human made yeah
ก็ดีใจมากๆ คือจริงๆอ่ะ เวลาเดินทางมาก็เหมือนแบบกึ่งเที่ยวกึ่งทำงานเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูวันนี้ลุคแรกเราก็จะมาในลุคของสีฟ้า จริงๆอ่ะ ไม่ได้มาต่างจังหวัดอย่างเงี้ยนานมาก ไม่ได้มาคาเฟ่นานมาก ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบดีใจที่ได้มาคาเฟ่
ใช่ค่ะ
มาบ่อยไหมคาเฟ่
คาเฟ่เหรอ
ใช
อื่ มไม่บ่อย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ก็เป็น
แต่ก่อนบ่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่บ่อยแล้วเราก็ไม่ได้มาต่างจังหวัดสักพักหนึ่งแล้วก็ดีใจค่ะแล้วก็คือตื่นเต้นที่ location มันสวยอ่ะนึกออกไหมมันมีปลาด้วยนะ
ใช่แต่ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงถ่ายได้แบบไหนบ้างเสียดายเนาะฝนตก เดี๋ยวรอติดตามต่อไป
ครับบ๊ายบายครับ
Of all my nonsense, so it's the little things I miss. Wondering if it's all worth it, but I know in my heart is right. 'Cause I still have your faded Nike sweatshirt. So when you coming back home to the city, streetlights mayhem, I know you're missing that. Oh, I've almost had enough of just your face on my phone. It's
โอเค วันนี้เอาไปตอนนี้เราก็ถ่ายชุดแรกเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้
ใช่ค่ะจะเป็น feel แบบเหมือนปิกนิกในสวนมีดอกไม้มีการหลับแบบบรรยากาศชิลๆอะไรอย่างนี้
ใช่บรรยากาศวันนี้ก็เมื่อกี้ฝนตกแต่ว่าแดดออกมาตอนนี้ก็ See you in next look ไปเปลี่ยนชุดก่อนบ๊ายบาย
Bye โอเค
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนสถานที่ไม่ได้เปลี่ยนสถานที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนซีน
เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนฉาก
ใช่แล้วค่ะ
เป็นฉากที่อยู่บนเรือป่ะ
แล้วตอนเนี้ยมีปลาคาร์ฟเต็มไปหมดเลยทุกคนลองดูนะ
อ่า
นี
มันก็จะมีแบบอย่างงี้
่ไม่ อ๋อตกใจ
อย่างงี้
แขกด้วยจูโน่
ไม่ทันแล้ว
Down จูโน่
อ้าว good boy ครับ
Place,
ก็เนี่ยมีน้องโบโบด้วย
จูโน่
น้องโบโบสถานการณ์ตอนนี้คือ เย้น้อง
เธออะ
น้องชาวกวย
น้องจูโน่ Place, do not place, do not place.
อ๋อเหรอ ชาวกวย
ทำไมเธอถึงเรียก จูโน่ว่าเฉาก๊วย
Lay down.
ล่ะ
หลิงเรียกมาทุกตัวว่าเฉาก๊วยนอกจากของตัวเอง
Stay.
ถ้าดำก็จะเรียกเฉาก๊วย
แล้วเดี๋ยวต้อง
ถ้าส้มหมอก็อาจจะชาไทย
ต้องให้เขาอยู่กับ
ส่วนขาวก็จะนมสด
อ๋อโอเค Should I let her stay
คือหิวขนมปะ
with them or ใช่ใช่พี่ต้องออกแต่ทีเนี้ยต้องให้
อันนี้คือ มาเข้าซีนเนาะ
คนหนึ่งจับน้อง จับไว้
โก้ลงน้ำ
ใครพูดวะ
I just wanna see you smile. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save
ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายอีก location หนึ่งหมายถึงอีกจุดหนึ่งของคาเฟ่นี้นะคะ
เปลี่ยนมุม
ใช่ซึ่ง
เปลี่ยนมุมใหม่
ยังอยู่ในลุคที่2อยู่ค่ะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิวจะสวยขนาดไหน เพราะตรงนี้เป็นมุมที่ออมกับพี่หลิงชอบที่สุดเลยค่ะ
มันคือมุมยอดฮิต ของร้านนี้ ใช่ ซึ่ง นี่หลังจากที่ลุคแรกเรา ฝนตกแล้ววันนี้ นี่อากาศดีเวอร์ อากาศดี อากาศดี มันไม่ เมื่อกี้เสื้อมันตก มาดูกัน โอเค
The day. Superman's got nothing on me. I'm only one. I'm only one
อะไรหรอ อะไรอ่ะ ดอกไม้ดิ
ไปมาที่คุณนั่ง
ไม่ แต่มันเดี๋ยวมันต้องอันนี้นะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับลุคที่3ของเราค่ะ
เรากำลังพาน้องออมไปปิกนิกกันค่ะ
ก็
ท่ามกลางสวนดอกไม้
ทำไมไม่ใช่สวนดอกไม้ เป็นท่ามกลางภูเขาและล้อมรอบด้วยเลค
มีดอกไม้เยอะแยะมากมาย
วันนี้เรามาในลุคใหม่ลุคใส่แว่นเธอเห็นยัง
อุ้ย เอาจริงๆฉันต้องใส่แต่เดี๋ยวฉันค่อยใส่ ฉันลืมอ่ะ โอเค นี่ให้ดู เอ๊ะ น้องออมอยู่ไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวหมุนไปพร้อมกันนะ 1 2
แต่หมุนได้แค่ตรงนี้ถึงตรงนี้ปะ
แบบ PDPA เหรอ 1 2 3
อ่ะ เย้ ถึงตรงนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
นี่เห็น location ที่เราได้ถ่ายยัง เป็นปิกนิก
ไป แต่กล้องมองตาค้างแหละ
พี่แฝดเดี๋ยวตาแข็งพี่แฝดเดี๋ยวตาแข็ง
สวยอ่ะเออนี่คือบรรยากาศ ปิกนิกปิกนิกปิกนิก
그냥 좋아한다 말도 안 되는 걸
ครับ
솔직하게 난
โอเค
ต้องปิดเพราะถ้าถ่ายมา
เออ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปตรงใช่ไหมคะพี่ เรากำลังจะถ่ายหน้ามืด เรากำลังจะถ่ายข้างนอกครับ นั่นแหละค่ะทุกคนเรารอพี่หลิงหลิงอยู่นะคะ แล้วก็ดูเราตอนนี้สิ Hello The big fish No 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 มาแล้วเหรอ พี่หลิงหลิงมาแล้วทุกคน พี่หลิงหลิงครับ
พี่หลิงสั้นหน้าสั้นหลังพี่หลิงแบบต้อง save ตัวเองนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
พี่หลิงนี่
This is พี่หลิงหลิงคอง
เย้ เอาอะไรก่อน
เย้
ของออมปะเนี่ย
ของออม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปซัก นี่ผ้าออมเองค่ะ
คือถ้าสังเกตดูนะน้องออมจะมีผ้าอยู่ประจำ
ใช่ออมขี้หนาวผ้านี้นะคะ เป็นของแบรนด์ตูดตูดตูด
โอเค
ต้องซื้อมาในราคา
ตูดตูด
หกไม่ต้องซื้อมาในราคา7,000ถึงจะได้ผ้าผืนนี้มา
อ่ะ ฉันปวดหลังมากเพราะว่าฉันเป็น ประจำ
ประจำวัน
แล้วเธอก็เป็นประจำเดือน แล้วก็ฉันก็จะเป็นประจำวีเอาไหมประจำปีก่อน
ประจำปี ประจำปี
ประจำวีล่ะ
แล้วเราก็จะเป็นทศวรรษสหัสวรรษรู้จักว่า
ไม่รู้จัก
ทศวรรษแปลว่า10 ปี สหัสวรรษแปลว่า100 ปี
One generation หรอ
วันจันทร์ to วันจันทร์จะวันอะไรก็มหัศจรรย์
One generation เฮ้ยอากาศดีอะชอบ
เอาเขียวออก
ทำไมมันเปียก มันเปียกวะ
ไม่เปียก
ไม่เปียก
สวยมาก可爱漂亮漂亮
ว้ายจริงๆวันนี้บรรยากาศดีนะหลิงชอบอากาศแบบนี้อ่ะ
จริง ออมชอบบรรยากาศแบบนี้แต่ว่าอากาศอาจ
มันไม่ร้อนนะเออแต่ว่ามันไม่ร้อนนะหมายถึงว่า
จะชื้นไปหน่อย มันเย็นสบาย แบบไม่อบอ้าวจนเกินไป
นี่ นี่ก็คือ เอามันไม่เห็นอ่ะ
อ๋อ
อ่านว่าอะไร เปลี่ยนอันนี้ เหมือนอันนี้ไหม อ่าที่อะไรอ่ะเอออะไรอ่ะแลน
ลันโด
ไม่แลนแลนโด แลนโดไม่ใช่แลนโด ไอที่อยู่ในซีรีส์เกาหลีอะ ซีรีส์เกาหลีที่มีอันนึงอะที่อยู่ริมน้ำอะ
กอบลิน
ไม่ใช่ landing on you ปะ crash landing on you
Crash landing on you หรอเหมือนเนาะ
ก็เหมือนอยู่นะ
Each other. Picking your skies, feeling super childish, I'm Donald Glover. Missed call from my mother. Like where you at tonight, got no alibi. I was all alone with the love of my life. He's got glitter for skin, my radiant beam in the
เดี๋ยวค่อยไปตรงนู้นแล้วค่อยอ่าน
Feel วันนี้ก็จะ feel แบบหนีแม่มาเที่ยวก็คือเราต้องวิ่ง
อันนี้ feel แบบ
วิ่ง กลาง
เออ
ทุ่งเอ้ยฝนตกปะไม่ใช่ฝน
ฮะ
ไม่ใช่ฝนปะปลา
no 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 why ปลาเถาะปลาครับ ผมชอบปลาครับ นั่นแหละค่ะทุกคน ว้าย golden hour เจ๊
เออเออที่หลิงชอบอ่ะก็คืออะไรที่แบบ พระอาทิตย์ตกลงมาตรงน้ำอ่ะคะ
มันมีชื่อเรียกด้วยนะ เป็นแบบแสงสะท้อนกับน้ำอ่ะ
อ่ะ มามามา
โอ้ นี่แหละค่ะ อันนี้ลุคที่สี่นะคะ จริงๆบอกไปแล้วแต่ว่านี่แหละค่ะ เป็นลุคประมาณนี้โปไหม เป็นชุดสีขาว feel มาเที่ยวกลางป่ากลางเขาค่ะ
เขาเรียกว่าชื่ออะไรนะเอาอีกทีหลิงเมื่อกี้มีคนเรียกหลิงหลิงไม่ได้ฟังอ่ะ
ไม่ค่ะออมบอกว่ามันมีชื่อด้วยนะกับการที่แสงอาทิตย์มันตกกระทบกับน้ำอ่ะกับผิวน้ำอ่ะมันมีชื่อเรียกด้วยแบบ
คืออะไรอ่ะ เรียกว่า
เหมือนมีคนตั้งชื่อเรียกไม่รู้จำไม่ได้
เรียก Golden Hour
ไม่ Golden Hour คือตอนเนี้ย Golden Hour ดูดิ
สวย สวยอ่ะ
สวย
ไปถ่ายแล้ว
บ๊ายบาย
I don't need no light to see you shine. It's You're golden now. You slow down.
เดี๋ยวโอเค
เดี๋ยว คู่แบบใดที่เรียกว่าคู่
นี่ไงรูปคู่ไง
รูปคู่
ขอรูปนี้หน่อยได้ไหม
คู่แบบใดได้เดี๋ยวดอกให้
เมื่อกี้เราก็ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องออมแล้ว
ฮิฮิ
อะไร น้องออม
ฉันตลกรูปคู่ตะกี้นี้ แสงสวยเนาะถ่ายเสร็จแล้วไปเร็วรีบไป interview กัน เขาบอกให้เรา vlog ไหน มีอะไรใหม่ๆไหมถือสิ
มีสิ
อย่างเช่น
อย่างเช่นเมื่อกี้เราได้สัมผัสวัฒนธรรมของฉวนโจว
ฉางโจว
ฉานโจวหรือว่าเฉียนโจว
ฉางโจว 对吧เฉียนฉาง
ฉางฉงเฉิน
เฉิง เฉิงเฉิงตู
ฉันชง
อ๋องั้นเรารีบเลย
ชิง
เฉิงตู
ฉานโจวฉาน
เฉิงตู 对吧
โจว เฉิง都
เดี๋ยวตูดปะเฉิงตู
ไม่รู้
ฉางตูเฉิงเฉิงเฉิงตู
เฉียน เฉียน都成都成都常州ไม่ชู
ฉางโจว
我不记得แต่ว่ามันคือวัฒนธรรมของเมืองเมืองหนึ่งก็คือ
สวยงาม
ที่มีดอกไม้
对对对
โอเค ก็แปลกดี
เดี๋ยวไป interview ต่อก่อนนะทุกคน บ๊ายบายนะคะ
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าวมันมี
What is this?
อันนี้我喜欢吃有一个
I like this, I like this one. I used to eat it.
no I มันจะมีอันนึงอ่ะ是一个什么啊这个是我小时候的白醋糖这个很好吃这个มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเถียงกันว่าสรุปกระดาษมันกินได้หรือเปล่ากินได้หรือกินไม่ได้แต่จริงๆอ่ะมันคือกินได้เคยกินปะ
อัดยัง พอกิน
แล้วกินกระดาษด้วยไหม
กิน
เออมันกินได้อันไหนบ้างอ่ะที่หลิงกินตอนเด็กๆอ่ะ
เอ้ยเผ็ดอ่ะ
เอ้ย这个我也很喜欢
好吃
เฮ้ยแต่ว่าน้องออมเป็นคนไม่กินเผ็ดนะ
อืม
ขอน้ำให้น้องออมหน่อยดีกว่าแล้วก็มีอะไรอ่ะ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 โอ้这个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 
อืม
这个
เฮ้ยอ้า
我喜欢อันนี้好吃อันนี้好吃好吃好吃
ว 好ชื่อ好ชื่อ 好ชื่อ很好ชื่อเออใช่ปะเหินแปลว่าอะไร
这个是给我们的吗？
เหินแปลว่าอะไร
哇，谢谢你们。
เหิน
Oh, for us, thank you.
Thank you sir.
我带回家，好的，谢谢你。
Thank you.
โอเค แล้วก็เราต้องสัมภาษณ์อันนี้คือหนึ่งในสัมภาษณ์หรอหรือว่าอะไร
อืม
อ๋อมันคือโอเค ชิมชิมชิม แต่อันเนี้ยกินกลางคืนไม่ได้นะ ตื่นมาก็คืออิสบวมนะ
Sugar
ว่างใจ
Milk sugar
牛奶糖
Milk candy เนี่ยไม่ขอใช้ชิมคำนึงได้ไหมคะ
好像，嗯嗯，先抽一下。谢谢你们。
谢谢你们，好吃好吃。
มา
อืม
อืม
สีแดงอร่อยสุด
อืม
สีเขียวเปรี้ยว
ขอจิบน้ำคำเดียว เราก็เริ่มยิงคำถามได้เลย อร่อย มาหลังจากที่ได้เติมพลัง
เออเหมือนได้เติมพลังเลย
ชิง
เป็นไปด้วยความราบรื่นค่ะ
ถือว่า perfect
perfect 5 2 คน